สวัสดีครับท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนลูกๆนักเรียนของโบทุกคนนะครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ของวันที่ เก้า ถึง สิบสาม นะครับวันจันทร์ที่ เก้า ถึงวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับงานในสัปดาห์นี้ก็เป็นงานในวิชาสังคมนะครับสังคมศึกษาเรื่องของพุทธประวัตินะครับก็เหมือนเดิมเดี๋ยวครูโบมีลิงก์ YouTube ให้นักเรียนเข้าไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปตอบคำถามเพื่อรับใบประกาศนะครับในสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ทำเรื่องโครงสร้างของพระไตรปิฎกไปแล้วนะครับนักเรียนก็เข้ามาทำกันบ้างแล้ว นะครับแล้วก็ในสัปดาห์ก่อนนู้นก็ส่วนใหญ่ก็ได้ใบประกาศกันไปแล้วนะครับวิชาครูนี่ถ้าหนูสะสมใบประกาศครบเจ็ดครั้งนะลูกหนูก็จะได้เกรดสี่แน่นอนการันตีนะครับถ้าสะสมใบประกาศครบเจ็ดครั้งได้เกรดสี่แน่นอนส่วนนักเรียนที่ได้ใบประกาศไม่ครบเราก็เอาคะแนนมาดูเนาะว่าคะแนนอยู่ในช่วงไหนง่ายๆนะครับวิชาครูนะครับเข้าเรียนแจกใบประกาศนะครับแต่ในสัปดาห์ต่อไปจะมีการเรียนแบบพบปะนะครับกันสองทางด้วยก็คือการเรียนออนไลน์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งในวิชาสังคมศึกษานะครับและอาเซียนอีกหนึ่งครั้งหน้าที่พลเมืองอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นม สอง จะเจอครูโป้บ่อยหน่อยในการเรียนออนไลน์ในสัปดาห์หน้านะครับก็เตรียมตัวไว้ก่อนส่วนในสัปดาห์นี้นะครับก็เรียนเรื่องพุทธประวัติออนไลน์ไปก่อนนะครับแบบไม่ต้องเจอครูโป้ก็ศึกษากันเองนะครับแล้วก็เข้ามาทำมาตอบคำถามวัดความรู้เนาะทำได้หลายรอบทำได้กว่าจะถูกไม่ว่ากันนะครับเอาให้เธอได้ความรู้แล้วกันครูโป้อยากให้เกรดสี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็ต้องขอทวงงานด้วยนี่ไงทวงงานนะครับใครยังไม่ส่งงานสัปดาห์ไหนนะครับใครยังไม่ส่งงานสัปดาห์ไหน นะครับครูโป้รอคุณครูเข้ามาอัปเดตงานสัปดาห์ที่สิบอยู่เนาะถ้าใครทำงานสัปดาห์ที่สิบแล้วก็สามารถแจ้งได้ครูโป้จะเข้าไปติ๊กให้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีช่องว่างอยู่เยอะเลยมีเลขศูนย์อยู่เยอะเลยนะครับใครที่ยังติดขัดตรงไหนยังทำไม่ได้ก็ให้ปรึกษาเข้ามานะครับให้บอกเข้ามาจะได้ช่วยกันแก้ไขแจ้งไปบ่อยๆแล้วเนาะย้ำเตือนกันทุกสัปดาห์เนาะว่า จะต้องทำงานส่งเพราะว่าเกรดของเราคะแนนของเราอยู่ที่งานของเรานะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้เนาะเราจะขึ้นม สาม ไปด้วยกันเนาะไม่เอาใครทิ้งไว้ม สอง เนาะเพราะฉะนั้นช่วยกันประคับประคองไปเพื่อนคนไหนมีปัญหานะครับติดต่อกันได้ให้บอกเข้ามาครูโป้พร้อมไปนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์นี้ครูโป้อาจจะไปเยี่ยมบ้านนะครับแต่ว่าคงไม่ได้เจอตัวกันไม่ได้ใกล้ชิดกันนะครับเอาของไปให้เฉยๆนะครับอยู่ห่างๆกันรักกันให้ห่างกันช่วงนี้นะครับอ้าววันนี้พอแค่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ